คำเตือน เรื่องที่โมจินำมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ อาจมีเนื้อหาที่อาจกระตุ้นให้ผู้อ่านนึกถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็น พี ที เอส ดี โดยทุกคนสามารถดูประเภทของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ และทุกคนก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โมจิกันด้วยนะครับ เราได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือมาจากช่องสัญญาณฉุกเฉินที่แจ้งเข้ามาจากเรือยอชต์ขนาดใหญ่ซึ่งถูกจดทะเบียนโดยชายชื่อแดเนียลโอเวนส์ไม่มีการแจ้งรายละเอียดหรือสาเหตุของการขอความช่วยเหลือในครั้งนี้ แต่อย่างน้อยๆคืนนี้ก็อากาศดีนะ ผมพูดขึ้นในตอนที่ทีมของเรากำลังนั่งเรือเล็กฝ่าคลื่นออกไปยังเรือยอชต์ลำนั้น มันก็ใช่แหละแต่มันทำให้ฉันสงสัยมากกว่าเดิมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใช่ไหมล่ะ บ๊อบบี้ตอบผมในขณะที่มือทั้งสองข้างของเขายังคงจับพวงมาลัยเรืออยู่ก่อนที่จะพูดต่อ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้รับสัญญาณแบบนี้โดยที่ไม่มีพายุนี่มันตอนไหน ฮะใครจะไปรู้ล่ะก็ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกคนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศคิมพูดขึ้นแล้วถุยน้ำลายลงไปในทะเลหนึ่งทีก่อนที่จะพูดต่อและไอ้พวกคนรวยๆเนี่ยแต่ละคนนี่แม่งประหลาดจะตาย มหาสมุทรที่อยู่ข้างหน้าของเราตอนนี้ดูว่างเปล่ามีเพียงแค่ความมืดที่ดูทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุดโดยที่แสงไฟจากเรือของเราเป็นเพียงแสงเดียวในตอนนี้ ไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องที่ว่าทะเลมันมืดขนาดไหน มันไม่มีทั้งไฟข้างทาง ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีไฟหน้าของรถที่จะวิ่งสวนกันไปมา มีก็แค่เพียงความมืดอยู่ในทุกทิศทุกทาง มันก็ใช่แหละที่ผมสามารถมองเห็นแสงไฟจากทางท่าเรือที่อยู่ไกลๆได้ แต่มันก็ใช้เวลาไม่นานนักก่อนที่แสงไฟพวกนั้นจะจมหายไปในความมืดนี่ ผมเคยเข้าร่วมทีมค้นหาและทีมช่วยเหลือมาหลายรอบแล้ว และผมก็โชคดีมากๆที่ทุกครั้งที่ผมเข้าร่วมทุกอย่างมักจะจบลงแบบ happy ending แต่บ๊อบบี้พูดถูกทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมักจะเป็นเพราะพายุทั้งนั้น คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้หรอกว่าความพิโรธของท้องทะเลไม่ได้เป็นแค่ชื่อหรือคำพูดเท่ๆแล้วก็คิดกันเอาเองว่าพวกเขาสามารถล่องเรือรอบเล็กๆเพื่อที่จะไปจัดปาร์ตี้วันเกิดกลางน้ำหรืองานอะไรสักอย่างท่ามกลางพายุฝนได้ ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นกับตาว่าคลื่นสูงเท่าภูเขาเนี่ยมันเป็นยังไง นายต้องเคารพท้องทะเลและนอบน้อมกับเธอเอาไว้แล้วเธออาจจะไว้ชีวิตนายก็ได้ นี่เป็นสิ่งที่คนฝึกสอนของผมเคยบอกผมเอาไว้ และคำพูดประโยคนั้นก็ยังคงติดอยู่ในสมองของผมถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเป็นสิบปีแล้วก็ตาม โดยที่ผมไม่ทันรู้ตัวเราก็มาถึงเรือยอชต์เจ้าปัญหาของค่ำคืนนี้กันแล้ว ไฟบนเรือยังคงเปิดอยู่ แสงของมันสะท้อนกับท้องทะเลสีดำมืดที่อยู่รอบๆจนเด่นขึ้นมาราวกับพระจันทร์เต็มดวงกลางท้องฟ้า บ๊อบบี้เปลี่ยนเกียร์แล้วพาเรือของเราเข้าไปใกล้เป้าหมายอย่างช้าๆแบบเงียบสนิท และเมื่อเราเข้าไปใกล้มากพอผมก็ได้รู้ว่า มันใหญ่กว่าที่ผมคิดเอาไว้มาก มันน่าจะสูงสักประมาณห้าสิบหรือหกสิบฟุตได้ละมั้งทำเอาเรือของเราดูเหมือนกับคนแคระที่ยืนอยู่ข้างๆยักษ์ไปเลย และเมื่อเราเข้าไปใกล้มากพอบ๊อบบี้ก็หยิบโทรโข่งขึ้นมาก่อนจะพูดขึ้น
ทีมกู้ภัยครับ
เขาพูด
มีใครได้ยินผมไหมครับ
และสิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือความเงียบ คิมกับผมเริ่มช่วยกันเตรียมเชือกเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบน สายตาก็คอยสังเกตบนเรือเพื่อมองหาความเคลื่อนไหว แต่จากภายนอกแล้วเราไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลยสักนิด ยังคงมีแสงสีส้มทองฉายออกมาจากทางหน้าต่าง ผมได้ยินเสียงเพลงที่ดังแว่วออกมาเบาๆจากที่ไหนสักที่บนเรือ ตัวเรือเองก็ดูจะไม่ได้รับความเสียหายอะไร รวมถึงเราไม่เห็นว่ามีใครออกมาลอยคออยู่นอกเรืออีกด้วย คิมขึ้นเรือไปก่อนตามด้วยผม ส่วนบ๊อบบี้อยู่บนเรือกำลังเตรียมตัวที่จะแล่นไปรอบๆเรือยอชต์เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม เชิญนายก่อนเลย คิมพูดขึ้นเมื่อเขาเปิดประตูกระจกบานหนึ่งแล้วผายมือให้ผมเข้าไปข้างใน ซึ่งผมก็ทำได้แค่กลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนจะทำตามคำเชิญกึ่งคำสั่งของเขา ประตูบานนั้นเป็นทางเข้าไปสู่ห้องขนาดเล็กที่ถูกตกแต่งเอาไว้อย่างหรูหราห้องหนึ่ง มันมีเคาน์เตอร์ครัวและบาร์ตั้งอยู่ทางขวา และมีพื้นที่สำหรับกินอาหารอยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งผมก็ใช้เวลาไม่นานนักก่อนจะสังเกตเห็นว่ามันมีอาหารวางอยู่บนโต๊ะกินข้าวนั่น ถึงแม้ห้องทั้งห้องจะดูว่างเปล่าแต่บนโต๊ะนั้นก็เต็มไปด้วยอาหารหลายจาน ราวกับว่าเพิ่งมีคนอยู่ในห้องนี้เมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้วเท่านั้น แก้วใสๆที่เต็มไปด้วยแชมเปญยังมีฟองที่แสดงให้เห็นว่ามันยังคงซ่าอยู่ บนจานหลายจานมีแซลมอนชิ้นโตหลายชิ้นที่แหว่งเพราะถูกกินไปเพียงแค่ไม่กี่คำ รวมไปถึงรอยลิปสติกสีแดงที่โดดเด่นอยู่บนผ้ากันเปื้อนสีขาวบนโต๊ะตัวนั้น ผมเอามือไปอังใกล้ๆแซลมอนบนจานจานหนึ่งแล้วผมก็ต้องรู้สึกกังวลขึ้นมาในทันที ก็แซลมอนชิ้นนั้นน่ะ มันยังอุ่นๆอยู่เลย ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร พวกเขาก็น่าจะอยู่ในห้องนี้จนถึงเมื่อไม่กี่นาทีนี้แน่ๆ ผมมองดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือของตัวเอง ตอนนี้เป็นเวลาตีสองห้าสิบเอ็ด พวกเขาเพิ่งส่งสัญญาณมาเมื่อยี่สิบนาทีที่แล้ว แล้วอยู่ดีๆพวกเขาจะเปลี่ยนจากการกินข้าวมื้อดึกไปเป็นบุคคลสูญหายแบบไร้ร่องรอยไปได้ยังไงภายในเวลาแค่นี้ คิมเดินเข้ามาในห้องที่ผมอยู่ก่อนจะพูดขึ้น ฉันเดินไปดูที่ชั้นล่างมาแล้วไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย เขาพูดอาหารบนจานยังอุ่นๆอยู่เลย ผมบอกเขา และนั่นก็ทำให้คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันในทันที พร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้างขึ้น บ้าน่ะ แล้วพวกเขาจะหายไปไหนได้ ผมก็ไม่รู้ นั่นเป็นคำตอบเดียวที่ผมให้กับเขาได้ เราทั้งคู่เดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบนสุดของเรือ ผมรู้อยู่เต็มอกว่ามันคงไม่มีทางที่เราจะเจอใครบนนั้นแน่ๆ แต่ยังไงเราก็ต้องขึ้นไปตรวจสอบดูอยู่ดี ที่ชั้นบนสุดเป็นหลังคาเปิดโล่ง ผมมองไปทางที่นั่งของกัปตันที่อยู่ใกล้ๆกับพวงมาลัยเรือ พร้อมกับหมอนรูปตัวยูที่อยู่บนนั้น แต่นั่นก็เป็นทั้งหมดที่ผมเจอ มันไม่มีใครอยู่ที่นี่ และมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่อยู่ผิดที่ผิดทางเลยด้วย เพราะงั้นตัดเรื่องโจรสลัดไปได้เลย พวกเขาคงต้องโดดลงทะเลไปแล้วล่ะ ผมพูดขึ้น เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่บนเรือแน่ๆ ผมชะโงกหน้าลงไปดูพื้นน้ำสีดำที่อยู่ข้างล่าง สีของมันที่ดำสนิทราวกับเป็นน้ำหมึกกำลังสะท้อนแสงที่ส่องออกมาจากเรือ ก่อนที่ผมจะหันไปดูที่เรือกู้ภัยของเราและสิ่งที่ผมเห็นก็ทำให้หัวใจของผมเต้นไม่เป็นจังหวะ บ๊อบบี้หายไปไหนน่ะ ผมตะโกนขึ้นด้วยความกังวล เรือของเรายังคงเชื่อมติดอยู่กับเรือยอชนี่ แต่ข้างบนนั้นมันกลับว่างเปล่า เวรเอ้ย เขาคงขึ้นมาบนเรือแล้วมั้ง หมอนี่ไม่เคยปฏิบัติตามขั้นตอนอะไรเลยให้ตายสิ สักวันมันต้องทำให้ใครสักคนตายแน่ๆ ฉันเคยเตือนหมอนั่นตั้งหลายรอบแล้ว แต่มันฟังฉันซะที่ไหนล่ะ เขาพูดขึ้นอย่างหัวเสีย ก่อนที่จะค่อยๆเดินลงไปชั้นล่างของเรือ ซึ่งผมก็ตามเขาไปไม่ห่างกันนัก แต่เราก็ไม่เจอบ๊อบบี้ที่ชั้นล่าง เขาไม่ได้อยู่ในห้องอาหาร หรือห้องพักที่ชั้นล่างสุดด้วย นั่นทำให้หัวใจของผมตอนนี้เต้นแรงจนผมได้ยินเสียงของมัน ผมเริ่มค้นหาเขาแบบละเอียดมากขึ้น ไม่เว้นแม้แต่ในตู้เสื้อผ้าเล็กๆ ที่แค่ดูก็รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในนั้นแน่ๆ บ๊อบบี้ เฮ้ บ๊อบบี้ นายอยู่ไหนนะ ก่อนที่อยู่ดีๆ จะมีมือมาตะปบปิดปากของผมอย่างแรง แล้วกดผมให้ลงไปนอนอยู่บนพื้น ผมพยายามดิ้นสู้อยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเห็นว่าคนคนนั้นคือ คิม เขาพยายามดึงผมให้เข้าไปอยู่ใต้โต๊ะ แล้วกระซิบบอกให้ผมเงียบๆเอาไว้ เราทั้งคู่หยุดนิ่งราวกับถูกแช่แข็ง สายตาของผมมองไปทางต้นตอของเสียงก่อนที่จะได้เห็นรองเท้าบูทยางคู่หนึ่งที่ถูกสาหร่ายพันเต็มไปหมดอยู่บนพื้นพรม และนั่นทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะเหลือบขึ้นไปดูหน้าของเจ้าของเท้าคู่นั้น มันคือบ๊อบบี้ที่ตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงกลางห้อง แต่สภาพของเขามันกลับดู น่าขนลุกแบบสุดๆ ตัวของเขาเปียกโชกไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า มีสาหร่ายพันอยู่รอบๆเท้าไปจนถึงต้นขาของเขา พร้อมกับน้ำที่ไหลออกมาจากขากางเกงที่เขาใส่อยู่เรื่อยๆ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ ผลึกเกลือสีขาวๆที่เกาะอยู่บนหน้าตั้งแต่กรามลามไปจนถึงดวงตาของเขา และดวงตาของเขาตอนนี้มันก็มีแค่เพียงสีขาวสนิทไม่ต่างไปจากเกลือที่เกาะอยู่บนหน้าของเขาเลย บ๊อบบี้ก้าวเดินอีกครั้ง และอีกครั้ง ภาพที่อยู่ตรงหน้าพวกเราทำให้คิมเผลอจิกเล็บลงไปบนแขนของผม เราทั้งคู่ไม่สามารถละสายตาไปจากบ๊อบบี้ ไม่สิ นั่นไม่ใช่บ๊อบบี้อีกแล้ว เราไม่สามารถละสายตาไปจากสิ่งนั้นที่กำลังเดินเข้ามาใกล้เรามากขึ้นเรื่อยๆได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ผมกลั้นหายใจ ปิดตาแน่น แล้วภาวนาขอให้มันมองไม่เห็นพวกเรา ตอนนี้รองเท้าบูททั้งสองข้างนั่นมาหยุดอยู่ตรงหน้าโต๊ะที่เราซ่อนตัวอยู่ และ มันก็เดินผ่านจุดที่เราซ่อนตัวเข้าไปข้างใน ผมถอนหายใจออกมาเบาๆ ในขณะที่คิมเองก็เริ่มผ่อนแรงที่ใช้จิกแขนของผม และเมื่อเราได้ยินเสียงฝีเท้าของมันกำลังเดินขึ้นไปบนบันได คิมก็กระซิบบอกกับผม วิ่ง ผมไม่อยากทำตามที่เขาบอกหรอกนะ แต่เขาก็ใช้แรงทั้งหมดในการดึงผมให้กลิ้งตามเขาออกมาจากใต้โต๊ะ และสิ่งที่ผมเห็นในตอนที่ผมยืนขึ้นได้ก็คือ ร่างที่ดูคล้ายกับบ๊อบบี้นั่นกำลังแข็งค้างอยู่ตรงบันได ก่อนที่มันจะค่อยๆหันเพียงแค่ส่วนหัวมาทางผม ดวงตาสีขาวโพลนของมันจ้องมาราวกับกำลังล็อกเป้าหมาย และนั่นก็ทำให้ผมออกวิ่งในทันที ผมวิ่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยวิ่งมาในชีวิตเลยล่ะ ก่อนที่เราทั้งคู่จะวิ่งไปยังทางที่เราขึ้นมาแล้วโดดลงไปบนเรือ คิมไปถึงก่อนผม เขาโดดลงไปแล้วหันกลับมายื่นมือเพื่อที่จะดึงผมให้ตามเขาขึ้นไปบนเรือ แต่ผมก็วิ่งได้ไม่เร็วพอ เพราะมือของบ๊อบบี้ตอนนี้มันคว้าข้อเท้าของผมไว้ได้ทัน ถ้ามันเป็นแค่มือธรรมดาธรรมดา ผมก็คงจะสะบัดมันทิ้งได้ง่ายๆอยู่หรอก แต่ว่านิ้วมือของเขาตอนนี้น่ะ มันดูราวกับว่ามันไม่มีกระดูกเลยสักชิ้น นิ้วพวกนั้นขยับไปมาราวกับเป็นหนวดปลาหมึก พร้อมกับปุ่มดูดที่รัดข้อเท้าของผมเอาไว้อย่างแรง และใบหน้าของเขามันก็กำลังเปลี่ยนไป มันค่อยๆเปลี่ยนจากหน้าของบ๊อบบี้ไปเป็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นใบหน้าของชายแก่ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่หยุด ราวกับมันไม่มีรูปร่างที่แน่นอน มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือ ดวงตาสีขาวโพลนของเขาที่จ้องมาที่ผมแบบไม่ละไปไหนเลยสักวินาทีเดียว ผมคงจะตายอยู่ที่นี่สินะ นั่นคือความคิดเดียวที่อยู่ในหัวของผม ใจของผมเตรียมพร้อมที่จะรับชะตากรรมมันโหดร้ายที่กำลังจะมา ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่อยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียง ที่ดังลั่น ก่อนที่ตัวของผมจะกระเด็นออกมากระแทกกับพื้นของเรือกู้ภัยอย่างแรง ความเจ็บปวดจากการกระแทกวิ่งพล่านไปทั่วทั้งร่างกาย และเมื่อผมพยุงตัวเองจนลุกขึ้นมาได้ ผมก็เห็นว่าเราออกมาห่างจากเรือลำนั้นแล้วพอสมควร สู่ท้องทะเลอันมืดมิดอีกครั้ง ไม่มีใครพูดอะไรเมื่อเรากลับไปถึงฝั่ง และทุกคนก็ฉลาดพอที่จะเดาได้ว่าไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อเห็นว่ามีเพียงแค่ผมกับคิมที่กลับมา สภาพของเราทั้งคู่คงดูแย่พอตัวเลยล่ะ เพราะพวกเขาทั้งหมดเพียงแค่เช็คดูว่าพวกเราได้รับบาดเจ็บอะไรรุนแรงหรือเปล่า โดยที่ไม่ถามอะไรเราสักคำ ก่อนที่พวกเขาจะไล่เราทั้งคู่กลับบ้านไปตั้งสติก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่าให้พวกเขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในวันพรุ่งนี้ สิ่งเดียวที่คิมบอกกับพวกเขาด้วยน้ำเสียงกึ่งขอร้องได้ก็คือ อย่าส่งใครไปที่เรือลำนั้นจนกว่าจะพรุ่งนี้เช้านะ ซึ่งผมก็หวังว่าพวกเขาจะยอมทำตามที่คิมบอกนะนะ และในที่สุดเมื่อผมกลับมาถึงบ้าน มันก็เป็นตอนที่ผมรู้สึกปลอดภัยจริงๆได้สักที ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมรอดจากเจ้าสิ่งนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ผมรู้สึกรู้ซึ้งถึงคุณค่าของชีวิตมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาในชีวิตของผม ปัญหาทุกอย่างที่ผมเคยเจอมาทั้งหมดจนมาถึงตอนนี้ มันดูเป็นเรื่องเล็กๆ ราวกับเป็นแค่เม็ดทรายเท่านั้น แต่ผมก็รู้สึกแบบนั้นได้แค่ไม่นานนัก เพราะว่าเมื่อผมส่องกระจกหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ ผมก็ได้เห็นว่าที่หน้าของผมตอนนี้น่ะ มันมีเกล็ดเกลือสีขาวๆที่เริ่มขึ้นมาตามกรอบหน้าของผม